สวัสดีพี่น้องชาวไทย FC ทั้งหลายนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับทุกคน วันนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ หยุดตกไปที่ 2 วันกว่านะครับ หยุดตกประมาณ 5 ทุ่มนะครับทุกคน เมื่อคืนผมก็มาใส่เบ็ดส่องเขียด ออกมาจากบ้านประมาณไม่รู้กี่โมงนะครับ ส่องเขียดเสร็จก็มาใส่เบ็ดนะครับ มาหมายใหม่เลย ไอ้ตรงเนี้ยเก่าอยู่แล้ว ผมเคยใส่อยู่แล้วนะครับ ปลาเยอะ บ่อเนี่ยไม่รู้จะกินไหม แต่ว่าไอ้หมายตรงทุ่งนาเนี่ยคือใหม่หมดเลย น้ำใหม่ครับ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหมนะครับ จะมีตัวกินเบ็ดหรือเปล่าครับ ลุ้นๆกันทุกคน ไป ลุ้นยาวๆ แต่คันนี้คันแรกไม่ติดครับ ตรงนี้ไม่ติดแล้วค่อยมากู้ทุกคน คันนี้คันแรกเขียดยังเหลือครับ ปลาไม่กินเลยทุกคน ปลาเยอะนะ ไม่มีเหยื่ออะไรแบบ จะเขียดเนาะ มันมีอะไรปลาลิ้นหมาอะไรเหยื่อลิ้นหมานั้น แจ๋วทุกคนดู ปลาขึ้นบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บ โอ้ย เยอะ บ่อนี้ปลาเยอะ คันนี้ก็ไม่กินครับ ไม่ติดครับ โอ้โห เขียดมันหนีอยู่นี่ แม่แน่นอนจริงครับ เขียดหนีครับ หนีการจับกุม แต้มแรกยังไม่มาเลยครับทุกคน อะไรกันนี่ หมายใหม่ครับ หมายน้ำใหม่ เหยื่อเหลือครับ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ แต้มแรก แต้มแรก เบ็ดยังตรงทุกคันอยู่เลยครับ เหยื่อเหลือครับ เจ้าของนาบอกว่ามีปลาลูกคอกในบ่อนี้ใหญ่มากนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย จุย อุ้ย โอ้ย ดูคันนี้ครับทุกคน อยู่ไหมเนี่ย โอ้ มันต้องแอคชั่นอย่างนี้ โอ้โห นิ่งครับ เฮ้ย อยู่ โอ้โห ไซโลมาอีกแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ แม่เจ้า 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 มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มใหญ่ด้วยครับ โอ้โห มาทั้งทีมาใหญ่ด้วย โอ้โห นึกว่าไม่อยู่ครับ โอ้ย อานุภาพเบ็ดของกระผม ทั้งยาวทั้งอ่อน สุดยอดทุกคน มันๆ เอ้ย คุ้มจริงครับ เอ้ย มาแต้มแรกก็ใหญ่บึ้มเลยทุกคน เฮ้ย สุดยอด น้ำใหม่ครับ น้ำเต็มนาเลยทุกคน ฝนตก 2 วันติด 2 วันกว่า เหยื่อเหลือครับ อันนี้ครับ ไปต่อครับ ตรงนี้ก็เหยื่อเหลือ น้ำน่าจะลดนิดนึงครับ ขาลอยเลย เฮ้ย ผมนึกว่างูครับ ไม่งูก็หลุดอะ ไม่คิดว่าจะติดครับ นี้ โอ้โห อันนี้หลุดครับ โอ้ รอยดิ้นครับ เนี่ย จะดูงี้รู้เลยครับ หลุดฮะ โอ้ นี่ครับ เขียดครับ โอ้ เบ็ดก็อ่อนอยู่นะ ทำไมติด ไม่หลุด ไม่ติดวะ โอ้โห เสียดายครับทุกคน ให้ดูหมายครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามาใส่ต้องใส่ขึ้นไปข้างบนนู่นครับ โอ้ย สุดยอดทุกคน เสียงน้ำไหลกับธรรมชาติ มองไปทางไหนมีแต่สีเขียว เฮ้ย สบายตาสบายใจจริงๆ ทุกคน สุดยอด เอาละครับ ลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ คันนี้ บ่รู้ ผมใส่แค่ตรงนี้เองพี่ชัย บ่ท่วมแล้วตอนผมมาใส่เมื่อคืนนี่ นี่ เบ็ดหย่อน โอ้ กะปูกินครับทุกคน โอ้โห ปูแดกครับ อื้อหือ รสชาติไอ้ปู โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่นะ ใช้ได้เลยครับ ปูกินครับ น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย น่าตื่นแต่เมื่อคืน โอ้โห สองแต้มครับ อื้อหือ ปูกินมาได้ทุกคน ปูเยอะ เซ็งเลย นี่เหยื่อเหลือครับ เขียดเหลือ ไม่ติด ลุ้นต่อครับ ข้างหน้า โอ้ ข้างหน้าตีเชือกขึ้นเยอะครับ นี่ไม่ติดครับ ข้างหน้าอันนี้ก็ไม่ติด นั่นก็ไม่ติด เฮ้ย โอ้โห ดู เฮ้ย เอ้า มีแต้มทุกคน เห็นไหมครับ เอ้า นึกว่าไม่ได้ครับ โอ้ สามแต้มทุกคน นึกว่าจะไม่มาให้แล้วครับ เห็นเงียบๆ สามแต้มทุกคน มันๆ ลุ้นต่อครับ ดูหมายครับ หน้าใสอยู่นะทุกคน มันนี่ไม่กินครับ ไม่ติด โอ้ น้ำลดเยอะเลย อ้าว หมดแล้วทุกคน หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วฮะ เออ หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วครับ โอ้ หมดแล้วจริงหรือเปล่า นี่มันคืองงๆ นะเนี่ย โอ้โห หมดแล้วจริงด้วยครับ เมื่อคืนไม่ได้ใส่มาถึงตรงนี้ โอ้ น่าใส่มากเลยทุกคน โอ้ แต่ละหมาย ต้องมาหาเวลามาใส่แถวนี้บ้างแล้วครับ นี่ฮะ อื้อหือ แจ๋วอยู่ทุกคน แจ๋ว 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 โอเค โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ปักเบ็ด เอ้ย ปักเบ็ด ยามเบ็ด แล้วกู้เบ็ดครบแล้วนะครับ ยังไม่ได้กู้ แล้วก็เดินดูครบแล้ว 40 หลังนะครับ ก็ได้มา 3 แต้ม ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้โห <laughs> คุ้มอยู่ทุกคน แล้วก็กะปูกินตัวหนึ่ง โอ้ เสียดายนะ กะปูเยอะเยอะนะครับ ตามทุกคน เฮ้ย ดูตรงไหนก็มีแต่กะปูอะ มีรอยรูปูเต็มไปหมดเลย ถ้าตรงน้ำตื้นๆ หน่อยก็เรียบร้อย แก้วเลยครับ นี่ถ้าเกิดปูไม่มีนะ ปลาเยอะมาก เพราะว่าชาวนาเขาก็จะใช้สารเคมีนะครับ ใช้ยาเพื่อจะมาฆ่าปู แต่ประเด็นก็คือมันฆ่าปลาด้วยครับ ปลามากิน บางทีปลาไม่กินปลา มันไล่ปลา ปลาหนีก็หนีไม่หมดเลยทุกคน ไปกับฝนมันก็ไม่อยู่นะครับ ที่อื่น จังหวัดอื่นเขาไม่ค่อยมีปูกัน ปลาเขาเยอะ เพราะใส่เบ็ด ปลาก็ติดเยอะ แอคชั่นก็ดี แต่ของผมปูเยอะทุกคน เยอะจริงๆ น่าเสียดาย น่าเสียใจจริงๆ นะที่ปูเยอะ อยากให้มีปูเลย <laughs> ปลาจะได้เยอะๆ นะครับ โอเค งั้นก็ลาไปก่อนทุกคน กับ 3 แต้ม แล้วก็บรรยากาศข้างหลังครับ บรรยากาศดีๆ เฮ้ย หายใจทั่วท้องครับทุกคน เต็มปอดนะครับ ปราศจากควันพิษใดๆ นะครับ ใครที่คิดถึงบ้าน โดยเฉพาะบรรยากาศบ้านนอกแบบนี้ก็เข้ามาดูช่องผมได้นะครับ ผจญภัยที่บ้านนอก โอ้โห มีบรรยากาศแบบนี้ให้ชมทุกคลิปนะครับผม นะฮะ แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย รักษาสุขภาพกันด้วย โควิดอย่างนี้อันตรายเหลือเกินนะครับ เซฟตัวเองนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็ครอบครัวเรานะครับ โอเค นี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ยู